เอา
ข้างล่างน้ำไหล
เอา เบิ่งฝั่งนี้ด้วย
เฮ็ดแหมาขาดหม่องนี้
โอ้ ฝั่งนี้ปลาคือบ่ดิ้นวะ บางเทื่อมันก็เป็นเด้ ฝั่งหนึ่งมีปลา ฝั่งหนึ่งบ่มีปลาเลย มีเด้ ไป เดี๋ยวๆ ปลาหยังวะ เดี๋ยวๆ โอ้ย ปลากระบอกเขา เอา เดี๋ยวๆ ออกก่อน ออกก่อน มัน ปลาสวายมันบ่อยู่แล้วบัดนี้ เนี่ยที่ว่าติดปลาสวายอยู่ฝั่งนั่นล่ะ แหขาด ขึ้นมายังเอง ดูมุดตัวบักใหญ่นึงเลย กำลังจะยกขึ้นยังไง ดิ้นเดียวไปเลยเดี๋ยวนี้ แหขาดคู่ แหขาดคู่โจง